สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ถือว่าสวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
2532 ต้อนรับงูดินนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นปีใหม่กันก็กล่าวคำสวัสดีปีใหม่ ก็มีสิ่งใหม่ๆนะครับ ก็เชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงจะพบแต่สิ่งใหม่ๆที่ดีๆ
สิ่งไหนที่ไม่ดีเมื่อปีก่อนก็ลืมซะเถอะแล้วทำสิ่งใหม่ๆกันที่ดีนะครับ
บางคนบอกว่าเอ๊ะไม่มีสิ่งใหม่เพิ่มขึ้นเลย เอาสิ่งเก่านั้นมาดูให้เป็นสิ่งใหม่ มันก็จะดีไปเอง อย่างคุณดีนี่
ครับผม
ผมทรงใหม่
ทรงใหม่ฮะ
น่บุคลิกใหม่ <laughs> ทุกอย่างใหม่หมด และที่เรารอคอยกันมาอย่างช้านานไม่ว่าท่านผู้ชม หรือว่าฝ่ายเราเองนะครับ นั่นก็คือเกมใหม่ของรายการนะครับพลิกล็อก
เหนือเมฆครับ
นี่
และเป็นเมฆใหม่ไม่เคยมีเครื่องบินลำไหนบินผ่านเมฆนี้เลยครับ
ครับ
นี่คือความใหม่ฮะ
เราก็ภูมิใจและก็ยินดีที่จะมอบเป็นของขวัญนะครับ ตลอดทั้งปีนี้ไป เกมในรอบแรกนะครับ มีผู้เข้าแข่งขันถึง 5 ท่าน 5 ชีวิตนะครับ เราเรียกเกมนี้ว่าในรอบนี้ว่าดาวตก ท่านแรกนะครับ ดาวดวงที่ 1 โน้ตเชิญยิ้มครับ <laughs> สวัสดีครับว้าวสวัสดีครับเป็นยังไงนี่ท่าอะไรฮะ
ครับ
ลอยเคว้งคว้างแบบดวงดาวครับ
นี่
อ๋อ
ผมดาวประจำเมืองนะครับไม่ใช่ดาวตกอย่างที่ใครคิดนะครับ
เมืองไหนครับ
เมืองไทยอยู่แล้วเสดย
สะเดยคือเอ๊ะสะเดยนี่อะไรฮะ
เสดย ขอโทษดาวหรือผีพุ่งใต้ครับ
ไว้ถ้าผีพุ่งใต้อย่าทักนะครับเข้าท้องสุนัข
อ๋อ
อ๋อถ้าเกิดไปทักแล้วมีแก้เคล็ดไหมฮะ
ไม่แก้ฮะ แบบทักก็แล้วแต่จะไปเกิดเลยแต่ไม่แพ้อยู่แล้วเด็กเทพโธ่
อ๋อปล่อย เดี๋ยว เทพไหนครับ
กรุงเทพอยู่แล้ว
อ๋อกรุงเทพนี่ก็เทพยดา
เสดยไปเลย
ไอ้สะเดยคืออะไรเดี๋ยวก็คงรู้ว่าสะเดยนี่มันคืออะไรกันแน่พร้อมอยู่แล้วนะฮะ
เสดยเป็นคำใหม่นะฮะ
พร้อมครับ
ผ่านนะครับ ดาวดวงที่ 1ไปแล้วนะครับ
คุณโน้ตเชิญยิ้มครับ
ดาวบุรุษ
ครับ
ดาวดวงที่ 2นะครับ ดาวสตรีบ้าง คุณอรพันธ์พานทองครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับผม
อะไรมีค้อนกันเล็กน้อยไม่มาไหว้ด้วย
หวัดดีไว้ก่อนไม่รับมาก
ไม่ต้องมาไหว้ถือว่าเป็นศัตรูครับ
ตอนนี้อยู่บนฟ้ากันหมดเลยนะฮะ
อย่างนี้เรียกดาวลิษยา
อ๋อ
แล้วคุณอรพันธ์จะเรียก
นี่อยู่บนฟ้าก็เป็นนางฟ้าดิครับ
อ้าวใช่หรือเปล่า
อะไรนะคะไม่เอาดาวดวงเล็กๆแต่อยู่นานอะ
สะเก็ดดาวอยู่นาน
เป็นไงชีวิตที่ปีใหม่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ คุณอรพันธ์
ก็ดีค่ะ
เจอผู้ชายแบบนั้นบ้างไหม
โอ้เยอะค่ะ
เหรอฮะแล้วลักษณะเอาตัวปลีกห่างทำไง
ทำไงได้เขาจัดให้อยู่ตรงนี้ตอนแรกกะจะไปอยู่ตรงนู้นซะหน่อย
รังเกียจถ้ารักไอ้โน้ตเข้าเราจะรู้สึกนะบอกให้
อะไรปีเก่าเจอแล้วปีใหม่ยังเจออีกนะเนี่ย
ก็นี่ไงคะคนแรกของปี
อาจจะมีดาวดวงหนึ่งผ่านไปก็ได้นะวันนี้
เขาก็รักผมโธ่ผมไปอเมริกาเขายังตามผมไปผมต้องหนีกลับเมืองไทยก่อนนะครับเนี่ย
อ๋อจะคุยว่าทั้งคู่ไปนอกมานะฮะ
ครับ
จ้า
<laughs> เอางี้พบกับดาวดวงที่3กันก่อน
ครับ
นะครับดาวดวงที่3นะครับคุณพไทยเดชสิรินะครับคุณจิ๊บนะฮะ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดาวดวงนี้ลักษณะจะสุภาพนะฮะจริงๆแล้วสุภาพอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อย่างนั้นมั้งครับ
ลักษณะเป็นคนแบบเอ๊ะไม่ค่อยพูดจาขี้อายอะไรอย่างเงี้ย
ฮะก็วันนี้มาเจอทั้ง พี่ตาพี่ดีนะฮะพี่โน้ตแล้วก็คุณนิด
น้องนิด
ก็เลยต้องสุภาพนิดหน่อยฮะ
ทางนี้เปรียบเป็นดาวคุณจิ๊บจะเป็นดาวไหมฮะ
ครับ นะฮะผม ขอเป็น
ดาวหางก็แล้วกัน
อย่าเป็นดาวเลยครับเป็นยานอวกาศดีกว่าฮะเหนือดาวอีกฮะ
โอ้โหเหนือดาวเข้าไปอีกนี่นะครับนี่ขนาดเงียบๆไม่ค่อยพูดอะไรนะวงการดนตรีตอนนี้เป็นยังไงฮะ
ฮะ งานเยอะดีครับ
งานเยอะดีขอให้เงินเยอะไปด้วยนะฮะจะได้ดีไปหมดบางคนงานมากแต่เงินไม่ค่อยมีนี่
ครับ ขอบคุณครับ
เอ๊ะ ถูกเพลง ถูกใจนิดๆหรือว่าถูกใจคุณนิดกันแน่ฮะ
นะ อันนั้นคงจะต้องถาม คุณนิดเองนะครับ
อ๋อนั่นศัตรูนี่คู่หู
ครับ
เดี๋ยวก็จะทราบต่อไปนะครับท่านที่4นะครับสุภาพสตรีอีกหนึ่งท่านนะครับคุณธนาภรณ์รัตนเสนครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับไว้วันนี้มาสีทองเลย
สีโง่เฮงดีฮะใส่ตัวนี้ที่ได้เล่นเกมชนะพี่
ทอง โง่เฮง โอ้โหนี่แสดงว่าไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยเหรอฮะ
<laughs> สีเดิมจะเปลี่ยนชุดค่ะ
อ๋อท่านสุดท้ายนะครับดาวดวงที่5นะครับคุณสุรศักดิ์วงศ์ไทยครับ
เวอร์ไปหรือเปล่า
ประธานโทษนะครับ
สวัสดีครับ
ท่าอะไรฮะอย่างนี้
ฮะท่าดาว
ดาวอะไรฮะ
ดาวใจฮะ
ดาวตก
มันมีดาวหลายประเภทต้องให้เคลียร์นี่คือดาว5ดวงนะครับที่จะมาเข้าแข่งขันในรอบเกมดาวตกอันนี้กติกาของเรานะครับเราจะมีคำถามถามเกี่ยวกับเรื่องสถิติตัวเลขต่างๆเมื่อถามไปแล้วนะครับภายใน15วินาทีโดยประมาณต้องตอบนะครับตอบใครที่ใกล้เคียงที่สุดจะผ่านเข้ารอบไปก่อนเลยดูซิว่าในรอบนี้ใครจะเป็นดาวตกกลับบ้านไปก่อนนะครับพร้อมอยู่แล้วนะครับสำหรับคำถามข้อที่1 เอาเลยครับถามว่าพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เสียบเลยนะครับ
มีกี่ตารางกิโลเมตร โอ้โหลองคิดดู กี่ตารางกิโลเมตรกิโลเมตรคูณกิโลเมตร คุณหนีเป็นไงฮะอยู่กรุงเทพมา
อยู่นานครับ
นานนะ10 กว่าปี 10 กว่าปีหลายๆท่านอยู่กรุงเทพยังไม่รู้ว่าพื้นที่ทั้งหมดของกรุงเทพนั้นมีอยู่เท่าไหร่นะครับ เรียบร้อยนะครับ
เฮ้ยนิด
เราจะไล่คำตอบนะครับ
นั่นสิ
ไล่คำตอบทีละท่านนะครับคุณโน้ตครับเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
56,981 ตารางกิโลเมตร
นี่ 56,000กองเชียร์แล้วโอ้โห มากมายเหมือนกันนะ
มากฮะ
อย่างนี้มากหรือน้อยฮะ
ผมคิดว่าตกรอบ
มากหรือน้อย
อ๋อผมคิดว่าพอดีครับ
พอดีพอดีนะฮะอยู่กรุงเทพมานานแค่ไหนแล้ว
ครับ กรุงเทพ 21 ปีครับ
โอ้ 56,000
คือไม่รวมอยุธยาบ้านคุณนะครับ ไม่ด้วยนะ
ไม่รวมเหรอฮะ
คุณนิดอรพรรณเท่าไหร่ครับ
55,000
55,000เอาไว้ใกล้เคียงกันนะฮะใกล้เคียงกันคิดว่าประมาณเท่านี้
ครับ
ไม่ทราบเดานะคะ
ไปแอบดูคุณโน้ตหรือเปล่า
โอ้โหไม่แอบหรอกลิษยา
ไม่เกี่ยว เกี่ยวอยู่แล้วเด็กเทพโธ่
คุณประไทยครับคุณประไทย
55,000 ครับ
55,000โอ้เท่ากันเลยนะครับ
โดยบังเอิญครับคู่หูครับ
บังเอิญบังเอิญ นะบังเอิญตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้กรุงเทพเรา50,000กว่าขึ้นนะฮะคุณลูกศรเท่าไหร่ครับ
67,890 ค่ะ
67,000เข้าไปแล้วนะครับ
โห
ยังมากกว่าแสดงว่าพวกนี้ยัง
ครับ
น้อยมากคุณ
ไม่หรอกพี่จับอะไรได้ก็ใส่
โอ้ยผมเท่าไหร่
ระวังอย่าจับใส่นะครับ
จับอะไรได้ก็ใส่
อย่าเปลี่ยนนะ
ไม่รู้
โอ้ยคุณเอ็ม
คุณสุดท้ายครับคุณเอ็ม
อุ๊ย
70,000
74,767นี่ไง
ยังมากเข้าไปอีกเลยนะครับ
บ้านเกิดอะทำไมฮะ
นะครับคำตอบนะครับที่ถูกต้องใกล้เคียงที่สุดนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับมีทั้งหมด
อ๋อ
1,500 ใกล้เคียงที่สุดนะครับก็สองท่านนะครับคุณอรพันธ์และคุณมาไทยไปสองท่านเลยนะครับ ไปก่อนแล้วนะครับ
ไป
ไปแล้วสองนะครับ
ไป ไม่ต้องมาเยาะเย้ย
สองที่ผ่านเข้ารอบนะครับดาวนี้ลอยขึ้นฟ้าไปสองดวงแล้วนะครับโอ้ตอบแล้วก็โชคดี
เดี๋ยวขอโทษคุณ
โอ้ยใครบอก
ทำไมครับ
ตา
70,000
ผมขอยืนตรงนี้ได้ไหมอบอุ่นดีครับ
ไม่ได้เข้าที่ประจำตัว ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสองดวงก็เหลืออยู่3ดวง3ดวงนี้จะมีดาวตกอยู่1ดวงนะครับลุ้นกันต่อไปนะครับเตรียมตัวเลขให้ดีนะครับ
ครับ ครับ
เอ๊ะคุณดีเคยไปเที่ยวสวนลุมไหมฮะ
สลุมเหรอครับเคยไปตอนเรียนครับไปนั่งอ่านหนังสือกับเพื่อนนะฮะ
<laughs> วิชาอะไรฮะ
ชาเกษตรครับ
เกษตรยังไง
ถอนหญ้าเขิน
เราจะถามนะครับพื้นที่ของสวนลุมพินีมีกี่ไร่ ไร่หนึ่งก็ลองนึกดู400 ตารางวา1ไร่ กี่ไร่
4 ไร่ครับ
คุณโน้ตครับคุณโน้ตเอาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาแล้วนะครับลองดูคำตอบนะครับคุณโน้ตตอบกี่ไร่ครับ
คุณโน้ตกี่ไร่ครับ
30 ไร่ครับ
30 ไร่ไปสวนลุมพวกเรา
ผมสวนลุมก็ไปสวนตัวต่อตัวก็ไปครับ
โอ้โหไม่มีลุม
ไม่มีลุมฮะ
30 ไร่นะครับ
โอ้
คุณ
ตลก ลืมขำขอโทษ แม่มันอ๋อเป็นมุก
เดี๋ยวจะมีตลกกว่านี้อีกครับคุณธนาพร
เดี๋ยวก็รู้
21 เงียบๆจะเปิดแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวก็รู้
สวน
21 ไร่ค่ะ
21น้อยกว่าอีกนะฮะ โอ้น้อยกว่าอีกมีเหตุผลไหมครับ
น้อยกว่าเพราะไม่เคยเข้าไปนั่งจูจีกับแฟนในนั้น
ไม่เคยเลยก็เดาๆเอา
สวนลุมนะครับไม่ใช่สวนรุมนะคุณโน้ต
คนที่บอกตลกเท่าไหร่ฮะ
27ครับ
27นะครับ
นี่นะ
เอ๊ะทำไมกองเชียร์ถึงเลยฮือขึ้นมา
เพราะว่าเขารู้ผมชวนเขาไปหมดทุกคนแล้วฮะ
30 21 27นะครับคำตอบนะครับพื้นที่ของสวนลุมพินีมีทั้งหมด360 ไร่นะครับ ไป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  เหลือสองดวงนะครับตอนนี้จำนวนสถานีรถไฟทั่วทั้งประเทศเลยนะครับในประเทศไทยเรามีกี่สถานีโอ้โห
ครับ
จังหวัดอะไรบ้างมีกี่สาย
เชื่อพื้นแค่หนีประเทศไทย
ประเทศไทย
ทั้งหมดครับ
ประเทศไทยเอาแล้วนะครับ
พอแล้วครับ
ไม่ทราบว่าใครเชื่อใครใครจะได้คุณธนาพรกับคุณลูกศรเท่าไหร่ครับ
คุณลูกศรครับ
600
600 สถานี
600คิดว่า600 นะครับคุณเอฟล่ะครับ
เวอร์70,000 นี่
<laughs>
แสน
605
มันจะมากหรือน้อยกันแน่นะครับ ไม่ล่ำลาอะไรกันหน่อยแล้วใครจะพูดล่ำลากันครับ
ผมคิดว่าผมไปดีกว่าเพราะผมแพ้ผู้หญิงฮะ
โอเค
เขาบอกเขาเป็นคนแพ้ผู้หญิงนะฮะ
ก็พี่สังเกตเขาทำบุญมาแล้วนี่ฮะยกช่อฟ้า
เอาละครับคำตอบที่แท้จริงนะครับจำนวนสถานีรถไฟนะครับทั่วทั้งประเทศไทยมีทั้งหมด443 คุณสุรศักดิ์เชิญตรงนี้เลยนะครับ มานี่เลยนะครับ
โอ้ย
เป็นคนแรกในรอบปีเลยนะครับครั้งแรกที่เล่นเกมครั้งที่หนึ่งของเราและตกรอบแรก
ที่ตก
ดาวตกนะครับคุณสุรศักดิ์ว่องไทยนะครับ เพื่อนฝูง
เรื่องนี้ปลอบใจนะ
รออยู่แล้ว เชิญเลยนะครับ
โอ้ยเอ็ม
โอ้ยตาลอยแล้วตาลอยตาลอยเกมพลิกล็อกเหนือเมฆนะครับผ่านเข้ารอบมาในรอบต่อไปนะครับเหลืออยู่4ท่านนะครับก็จับคู่แบ่งคู่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ระหว่างที่จับคู่ก็มีเสียงแซวจากคุณเอ็มมาตลอดเลยนะครับ
เขาบอกว่าผมจะเป็นตลกตกรอบ
เขาบอกดาวตก
ผมไม่ใช่ดาวตกนะครับผมดาวตลกนะครับ
<laughs> นะครับก็คงจะไม่ทราบว่าเพราะจะมีดาวตกไปอีก2ดวงนะครับ1คู่จะตกออกไปกติกาในรอบนี้นะครับเรามีคำถามอยู่4ข้อนะครับผู้ที่เล่นเกมนะครับในรอบนี้ก็จะได้เล่นคนละ2ข้อนะครับสรุปคะแนนไปแล้วภายใน40วินาทีใครมีคะแนนมากกว่าก็จะเป็นผู้ชนะไป วิธีการเล่นเกมในรอบนี้นะครับก็คือ4ข้อนี้จะมีเรื่องราวของพยัญชนะอย่างเดียวของแต่ละข้อเช่นถ้าหากว่าเป็นคำตอบเป็นกอไก่ก็จะกอไก่อย่างเดียวเลย
10 ข้อเลยเหรอฮะ
10ข้อนั้นก็จะกอไก่อย่างเดียวถ้าเป็นฮอนกฮูกก็ฮอนกฮูกอย่างเดียวเลย
ครับ
และวิธีการที่จะตอบนะครับก็จะสลับกันตอบอย่างคุณจิ๊บตอบปั๊บแล้วก็สลับไปที่คุณลูกศรสลับไปสลับไปนะครับของแต่ละข้ออันนั้นไป
ถ้าไม่ได้ก็รีบผ่านเลย
แล้วก็สรุปนะครับคะแนนเต็มของแต่ละข้อนั้นก็คือ10คะแนนก็คือ10คำได้ไปหมดพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เริ่มต้นนะครับคุณจิ๊บนะครับและคุณลูกศรจะได้ตอบก่อนนะครับ
ยังพี่ยัง
ยังเหรอ
ครับ
ใจเย็นนะ
เลือกอะไรครับ1 2 3 4
ขอให้
เอา3แล้วกันค่ะ
ทีวีนำโชคหน่อย
3นะครับ
ยาก
เลือก 3นะครับ
3
3ตกรอบแล้วฝรั่งถือ
โอ๊ย
3นะครับคุณจิ๊บ
เลข 3
เกินไป
จะต้องตอบก่อนนะครับมีเวลาทั้งหมด
ฝรั่งถือ
40วินาทีนะครับ
ครับ
ให้นึกถึงแต่ชอช้างอย่างเดียวเลยนะครับ
ชอช้างนะครับ
คำตอบนี้เป็นชอช้างอย่างเดียวนะครับถามอะไรก็เป็นชอช้างนะครับ
โอช้าง
ครับ
40วินาทีนะครับ นักร้องชาย
อ่า ผ่าน
ผ่านค่ะ
ครับเครื่องใช้ในครัว ในครัวมีอะไร
ผ่าน
คุณจิ๊บ
ชาม
ชามมีนะครับสัตว์สี่เท้า
ช้าง
มีครับสี คุณลูกศร
สีชมพู
จังหวัดคุณจิ๊บ
เชียงราย
เชียงผลไม้ กองเชียร์ห้ามพูดนะครับชมพู่มีนะครับ
ชมพู่ชมพู่ชมพู่
นี่ครับ
ประเทศ คุณจิ๊บ ประเทศชอช้าง
ไปวะ
ผ่าน
ผ่านค่ะ
ผ่านหมดนะครับดาราชายคุณจิ๊บ
ดาราชายนะครับชอช้างนะครับ
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านค่ะผ่าน
ผ่านนะครับหมดเวลาพอดี โอ้โหลุ้นกันน่าดู กองเชียร์กันเงียบกริบเลยนะครับมีอยู่10คำถามก็ตอบมา
ดาราชาย
8 นะครับก็ผ่านพ้นไปหลายๆอันนะครับถูกมาทั้งหมด
ครับ ดาราชายก็คุณชลิตไงครับ
5 ครับนักร้องชายคุณชรัตน์นะครับเครื่องใช้ในครัวช้อนชามมีนะครับสัตว์สีเท้าช้างนะครับ
ครับพี่น้องกัน
เฮ้ย
สีชมพูตอบถูกนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับชลบุรีได้ผลไม้ชมพู่ประเทศชิลีเช็กโกนี่
นึกไม่ออกเลย
ครับ
โอ้โหนะครับก็ถูกไป5คำได้ไป5คะแนนนะครับ มันยากไหมฮะ
นะฮะ
มันลุ้นเหมือนกันนะอึดอัดไหม
มันนึกไม่ออกฮะ
นึกว่ามันแหมมันน่าจะได้นะ
พอเวลา บีบแล้วนึกไม่ออกจริงๆ
พี่โน้ต อย่าหัวเราะขอ
เหลือ1 2 4
ที่เลือก
ผมชอบให้ผู้หญิงเป็นผู้นำครับ
อ๋อ
ผู้นำก็ต้องเลขหนึ่งเลย
เลข 1 เลยนะครับเลข1 เลยนะครับ
เลขหนึ่งอยู่แล้วโธ่เสดย
สเดยอีกแล้วนะครับนึกถึงพยัญชนะตัวแรกของอักษรไทยเลยนะครับ
กอไก่
40 วินาทีกอไก่นะครับคุณโน้ตนะครับ เครื่องดนตรี
กีตาร์
กีตาร์มีปลา
ปลากุเลา
มีครับ
ดอกไม้มี
กุหลาบ
ถูกนะครับดาราชาย
กัสมา
มีนะครับวงดนตรี
ผ่าน
การเอ็กซ์
กระเอ็กมีนะครับกระทรวงอะไรกอไก่
กลาโหม
กลาโหมนะครับจังหวัด
กรุงเทพ
กรุงเทพผลไม้ คุณโน้ต
กระท้อน
มีนะครับผักสวนครัว
กะหล่ำปลี
มีนะครับประเทศอีกทีหนึ่ง
ผ่าน
กัมพูชา
กัมพูชาถูกสิบ เร็วเลยนะครับ10 คำไป โอ้คุณ มาที่ท่าคุณโน้ตเหลือเกิน มานะครับเรียบร้อยนะครับ10 คำนะครับ10 คะแนนไปเลยเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับมากมายนะครับได้ไปคะแนนเต็มเลย
แหมตัวอักษรมันง่ายพี่
เก่งเหมือนกันนะ
อักษรมันง่ายใช่ไหมฮะ
ตัวอักษรมันง่าย
แสดงว่ามันต้องมีการพลิกล็อกด้วยนะครับไม่ใช่จะเหนือเมฆธรรมดาก็ต้องอยู่ที่โชคด้วยในการที่จะเลือกออกมานะครับ
ครับ
กูจะเลือกมา
โอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ
เรื่องอะไร
4 กับ 2
ดีนะ
สองครับ
สองเลขดีไหม
ไม่ดีเขมรถือ
2 แหมมีการสาบแช่งเล็กน้อย
เอาฝรั่งถือเขมรถือเลย
ชอชิงนะครับชอชิงชอชิง
ช้าเก่งเนี่ยนะ
นึกถึงชอชิงท่านผู้ชมก็ลองนึกไปด้วยนะครับพร้อมนะครับดาราชายชอมีนะครับปลา
ชัดชัย
คุณลูกศรปลาอะไรช
ผ่าน
ปลา
อชิง
ผ่านฮะ
ผ่านนะครับขนมหวาน
หลุมหวาน
ขนม
ผ่าน
ฉี่เอ้ยผ่าน
ผ่านนะครับเครื่องดนตรีเครื่องดนตรีชอชิงฉาบนะครับมีนะครับวงดนตรีวงดนตรี
ฉาบ
เฉลียง
เฉลียงมีนะครับจังหวัดกองเชียร์เบาๆนะครับกองเชียร์ ก <laughs> องเชียร์ก็ลุ้นกันหน้าดู จังหวัด
ผ่าน
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรามีนะครับนักร้องหญิง ใครเป็นนักร้องหญิงชอชิง
ผ่านฮะผ่าน
ฉันธนา
ฉันธนามีนะครับอาวุธชอชิงอาวุธ
นี่ครับ
ผ่านครับผ่าน
โอ้ยชอไม่มาผ่านแล้ว
อาวุธ ผ่านนะครับต้นไม้
ต้นไม้
ต้นอะไรที่ชอชิง หมดเวลา
ครับ
ความไม่ยากเลย
ทำช้าทำช้าทำ
ทำช้าโอ้โหคุณน้องบอกช้าช้า
ช้าช้าอยู่แล้วโทษกระเดย
ทำช้านะครับอาวุธนะครับไม่ได้ตอบมาฉมวกนะครับแล้วก็นักร้องหญิงถูกแล้วนะฮะ
หมวกเนี่ย
วงดนตรีเฉลียงคนดนตรีถูกขนมหวานเฉาก๊วยเฉาก๊วยนะฮะ
คุณลูกศรบอกขนมจี่เมื่อกี้ใครจะไปทานลง
ขนม อ๋อมันจะออกมาชออย่างนี้นะฮะปลาก็ฉลามนะครับฉลามนะครับก็ตอบมานะครับก็ถูกไปอีก5นะครับก็รับไปอีก5คะแนนนะครับของเก่า5เป็น10คะแนนนะครับ
คุณเอ็มเตรียมพวงมาลัย
คุณ โน้ตและคุณนิดนะครับเล่นไปข้อเดียวก็ได้10เท่ากัน
บอก แล้วดาวตลกครับไม่ใช่ดาวตกนะครับ
ยังไงก็ต้องเล่นในข้อที่4นะครับดูว่าคุณโน้ตและคุณนิดจะเล่นได้
ครับ โอเคอยู่แล้วเด็กเทพไม่ไม้
ไม่มานะฮะเล่นแล้วรู้อยู่แล้วว่าชนะในรอบนี้แน่นอน อักษรลอลิงนะฮะ40วินาทีนะครับประเทศ
ลาว
มีนะครับดาราหญิง
ลาลานา
ละนะจังหวัด คุณโน้ต
ลพบุรี
ลพบุรีอวัยวะ
ลิ้นนะ
ลิ้นนะครับดอกไม้คุณโน้ต
ดอกไม้ ไม่
มาสิ
ผ่าน
ลั่นทอง
ลั่นทมมีนะครับสัตว์สี่เท้าสี่เท้ารอ
ลิง
ลิงมีนะครับผลไม้คุณนิด
ลองกอง
ลองกองคืออะไร
โถ่เอ้ยเหมือนอะไร
มีครับมีครับ
ดาราชาย
อะไรนะ
<laughs> ดาราชาย
มานี่
ผ่าน
อะไรดีล่ะ
ดาราชายลอลิง
รอลิงนะฮะ
ไม่เอาว่ะ
ไม่เอานะครับขนมคุณโน้ตขนมอะไรอ่ะลอลิง
ลอดช่อง
ลอดช่องมีนะครับประเพณีไทยลอลิง
ลาประทบไม้
ลากระทบไม้เป็นประเพณีการเล่นอย่างหนึ่ง ลากระทบไม้นี่ไม่ใช่ประเพณีนะฮะ
อ๋อประเพณีลอยกระทง เอาไม่เอาก็ได้
ประเพณีนี่ต่อว่าลากระทบไม้ลากระทบไม้ไม่ใช่ประเพณีเป็นการละเล่นนะครับ
เราทำไมเป็นการละเล่นนะฮะ
ลอยกระทงมีนะครับดาราชายลอลิขิตเนี่ยครับ
เธอ
นิดเดียวนะครับนอกนั้นได้หมดเลยนะครับก็รับ
ผมรู้จักแต่ชื่อเล่นเขาชื่อลิแดกอะผมจำไม่ได้
<laughs> ถูกไปตั้ง8คำนะครับรับไปอีก8คะแนนนะครับ ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ4ข้อนะครับก็คนละ2ข้อรู้สึกว่าทีมของคุณจิ๊บนี่ เลือกอักษรมันลำบากนะฮะชอชิงนี้ลำบากมากก็ได้ไป10นะครับคุณโน้ตและคุณนิดก็ได้ไป18เพราะฉะนั้นคุณโน้ตและคุณนิดนะครับก็เป็นผู้ที่เป็นดาวลอยฟ้าผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ก็ยิ่งเหนือฟ้าเหนือเมฆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ต่อให้เหนือเมฆพลิกล็อก
กติกาในรอบนี้ของเรานะครับเรามีดาวข้างหลังนะครับอยู่คนละ13ดวงใครที่เล่นดาวนะครับขนาดของดาวแล้วก็ทายได้ถูกหมดคือเปิดใบที่13ได้ก่อนปั้งคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ
ครับ
แต่ระหว่างที่เปิดไปนั้นผิดต้องเปลี่ยนไปอีกฝ่ายหนึ่งเปิดทันทีถ้าผิดก็เปลี่ยนกลับมา นะครับแต่ตอนนี้มีข้อสำคัญอยู่อันหนึ่งคือว่าใครที่เล่นก่อนก็คงจะได้เปรียบเพราะว่าถ้าหากว่าเปิดแล้วรุบได้ไป13ใบก่อนชนะไปเลย
ครับผมเอาแผ่นที่สอง
โอ้นี่พอเลือกปุ๊บนี่ให้ผู้ชายเลือกก่อนเลยนะ
ครับ
บอกใจตรงกันแล้วไม่กระดาษเลยพูดครับ แม่มั่นใจจริงเอานะครับลองเปิดมาเลยนะครับใครใหญ่กว่าเล่นก่อนนะครับ เอานะครับ สองท่านนี้นะครับ13ดวงนี้ใครจะถึงเป้าหมายก่อนนะครับจะเป็นดาวค้างฟ้านะครับแล้วก็จะอยู่เหนือเมฆที่สุดสำหรับกลุ่ม ผู้คนที่ได้เชิญมาในอาทิตย์นี้นะครับเชิญคุณนิดนะครับใบแรกสุดนะครับออกมาแล้วนะครับเป็นปึ้งบัลเริ่มเพิ่มเลย
เล็กกว่า
เล็กกว่านะครับเล็กกว่านะครับใบที่สองปั้งเล็กลงมาแล้วนะครับสองใบ
เล็กอีกเล็ก
เล็กกว่านะครับเล็กกว่าปั้งเล็กมาแล้วสามใบแล้ว
อันนี้เล็กสุด
อันนี้เล็กนี่เล็กถึงขนาด
ใหญ่แล้วค่ะ
ใหญ่นะครับใบที่สี่นะครับ
เล็กแหเลย
ใบที่สี่ใหญ่นะครับใหญ่กว่านะครับ
ลึกแล้ว
นะครับไปเอานะครับก็ได้แค่สามนะครับสามใบ
สามใบแล้วนะ
ของผมแค่สามครับ
โอเคเป่ากระหม่อมหน่อยเป่าไม่ถึงอีก
นึกแล้ว
เอาละ
เริ่มใบแรกเลยนะครับ
ใครจะถึงเป้าหมายก่อนกันปัง ใหญ่
เล็กเล็ก
ใหญ่ใหญ่
เล็ก
ใหญ่ใหญ่ เล็ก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  เล็ก
ใหญ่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 
สามเท่ากันแล้วนะครับ
เล็กเล็กเล็ก
เล็กนะครับ
เอาเล็กกระจิ๋วเล็ก
เอาเล็ก
เล็กเล็ก
เล็ก
ไปที่ห้าแล้วใหญ่ใหญ่
ใหญ่
เล็กเล็ก
ใหญ่
นะครับ ใบที่ห้า
ใหญ่
ใบที่ห้านะครับ
ใหญ่ จริง
ใบที่หกครับใบที่หก
เล็กเล็กเล็ก
เล็กนะครับเล็กเล็กใบที่หกเล็กนะครับเล็กนะครับ
เอาละได้กี่ใบครับได้กี่ใบได้ใบไป5ใบนะครับของคุณได้ไป3นะครับหยิบขึ้นมาใหม่นะครับ3นะโอ้ยพอไหว3 3กับ5เอาเล็กหรือใหญ่ครับ
3กับ5 3กับ5
ใหญ่นะครับใบที่4นะครับใหญ่นะครับใหญ่ตั้งใหญ่แล้วนะครับไปแล้ว4เล็กหรือใหญ่ครับ เล็กหรือใหญ่ใบที่5ถ้าใบนี้ได้ก็เสมอแล้วนะครับ เล็กหรือใหญ่เอา
ขอพลิกล็อกทีนะ
เอาขอพลิกล็อกทีนะ
ใหญ่
ขอเล่นใหญ่นะครับขอให้พลิกล็อกนะครับใบที่5ใหญ่นะครับใหญ่ ไม่น่าพลิกเลยก็เลยได้แค่4ของผมได้4
ได้4ครับถ้าคุณปัญญาได้4แล้วครับ
ใบที่6ของ
คุณโน้ตใบที่6นะครับ เล็กหรือใหญ่ครับเล็กใหญ่ครับ
ใหญ่
เล็กเอาเล็กหรือใหญ่นะครับเล็ก
ใหญ่ใหญ่นะครับใหญ่
เสมอกันไม่ได้นะครับก็ได้ไป6นะครับ
โอ้ยเหนื่อยแล้ว
ของผมนะครับใบที่5นะครับยังอยู่ในใบที่5เล็กหรือใหญ่
เล็ก
เล็กนะครับเล็กนะครับเล็กตั้งเล็กจิ๋วเลย
มาเริ่มเลย
มาเริ่มเลยมาเริ่มเลยนะครับ
เล็กลงไป
เล็กลงไปนะครับเล็กลงไปโอ้ยผมไปที่7แล้วนะ
เล็กเล็ก
เล็กนะครับตั้งโอ้ ไม่ได้นะครับยังอยู่6ใบ
6ใบนะครับคุณครับ
6 ใบเท่ากันแล้วนะครับเท่ากันแล้ว
เท่ากันนะครับผมใบที่7 ครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ครับเบิ้งใหญ่อยู่แล้วครับ
เอาละใหญ่แล้วนะครับเขานำไปแล้ว
ทำไปแล้วครับใบที่8ครับ ใบที่ 8 ใหญ่ใบที่8นะครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ถูกครับใบที่9ครับ
เล็กเล็ก
เล็กครับเล็กนะครับเล็กเล็กถูกแล้วครับ
เล็ก
ใบที่10แล้วครับ
เล็กเล็กเล็ก
เล็กครับ
เล็ก
เล็กเล็กเหลือ3ใบแล้วครับเหลือ3ใบคุณจะชนะแล้วนะครับ
เล็กเล็ก
เล็กนะครับเล็กนะครับ เล็ก
ใหญ่
ใหญ่เลยนะครับ
ใหญ่ ใหญ่
ใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับ
โอ้ ยใหญ่ใหญ่
ใหญ่นะครับ
รอด้วยเดี๋ยวรอด้วย
ไม่รอแล้ว
ใหญ่ ใหญ่นะครับ
ไม่รอใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่
ใหญ่
โอ้
ใหญ่ครับ
ยมาเริ่มเลย
เล็กเล็กเล็ก
อยู่แล้วอยู่แล้
เล็ก
วอยู่แล้ว
เล็กโอกาสเดียวที่จะไม่ได้คือเท่ากันเนี่ยนอกนั้นได้หมดเลยโอกาสมีมากเหลือเกิน
เล็ก
ถ้าเท่ากันไม่ได้นะครับแต่ต้องเล็กอยู่แล้ว
ครับเล็กอยู่แล้ว
90%
เล็ก
เล็กเล็ก
โอ้โห ไปริ้ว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 เลยเป็นไง13ใบนะครับคุณนิดได้ไป1 2 3 4 5 6ใบ6ใบได้ไปครึ่งทางชนะกันครึ่งทางแม่ใบสุดท้าย
ต้องเปลี่ยนเป็นเล่นตลกบ้างแหละ
ต่อให้เหนือเมฆพลิกล็อก
ระหว่างคุณกับผมคราวนี้ใครจะเหนือกว่ากันตอนนี้นะครับมีขนาดของดาวอยู่8ใบ
ครับ
นะครับ8ดวงเลือกมาแล้ว
อาจารย์ดีดอกประดานวางเรียงเลย1 2 3 4 5 6 7 8เลยครับ
เอางั้นเลยนะ
ครับผม
เอาแล้วนะครับ
ไม่ อยู่แล้วโถตลกไม่ช่วยตลกแล้วใครจะมาช่วยเราล่ะครับ
ฝั่งสีทองคือของผมฝั่งสีเงินคือของคุณโน้ตนะครับ
ครับ
เมื่อเปิดออกมาแล้วคุณโน้ตเพียงทายแต่ว่าใบที่เป็นสีทองนั้นเล็กหรือว่าใหญ่กว่า ก็จะได้รับรางวัลไปนะครับในขั้นนี้นะครับถ้าเปิดมาทายถูกเช็คของขวัญ 2,000 บาทถ้าถูกอีกนะครับได้คูณ2ไปเป็น 4,000 8,000 16,000 32,000นะครับได้มาเรื่อยนะครับ
16,000
64,000 128,000แล้วก็256 256,000 บาทถ้าเปิดครบ8ใบไม่ผิดเลยนะครับแถมให้อีก 200,000 โอ้โห
โอ้โห
อะไรกันนี่ แต่ถ้าหากว่ายังไม่ได้ฮะยังไม่ได้
ยัง
อ๋อนึกว่าให้แล้วโธ
แต่ถ้าหากว่าเปิดผิดก็ต้องเริ่มที่
่
2,000 ใหม่แต่ถ้าหากว่าถูกนะครับแล้วใบที่2ผิดก็มาเริ่ม
ครับ
4,000 ใหม่
ครับผม
คือใบที่ผิดก็จะไม่นับเลย
ครับ
ขอให้โชคดีนะครับ
ครับผม
สำหรับปีใหม่กับเกมใหม่ของ JSL นะครับพลิกล็อกเหนือเมฆใบแรกนะครับที่คุณโน้ตเลือกมาเป็นปุ้งขนาดใหญ่นะครับ เล็กหรือใหญ่ตรงนี้มีอยู่เช็คของขวัญนะครับ 2,000 บาทถ้าถูก 2,000 บาทเล็กหรือใหญ่
เล็กครับ
เล็กกว่านะครับ
เอาเล็กกว่าครับ
เอาเล็กกว่านะครับเช็คของขวัญ
ครับ
2,000 บาทในขั้นที่1นี้นะครับเล็กกว่าปั้งเล็กไปแล้วนะครับเล็กไปแล้วนะครับเช็คของขวัญ 2,000 ตอนนี้นะครับ
2,000 แล้วนะครับ 2,000 แล้วนะครับ
เป็น 4,000 นะครับคูณ 2 ที่คุณโน้ตเลือกมาเป็นขนาดปึ้งขนาดกลางนะครับอันนี้เป็นขนาดกลาง 4,000 นะครับตอนนี้เป็น 4,000 ใหญ่กว่านะครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับ
ถ้าถูก 4,000 นะครับ
ใหญ่
ใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าตั้งเล็กกว่านะครับ
ใหญ่เลย โอ้ ผม
4,000 นะครับเพราะขั้นนี้ไม่ถูกนะครับที่เลือกมาเป็นขนาดปึ้งขนาดกลางอีกแล้วปะโถ
เต็มใจอยู่แล้ว
เล็กหรือใหญ่ครับ เล็กหรือใหญ่แต่ถูกใหญ่อีก
ใหญ่อีกเอ้าใหญ่อีกเอาใหญ่
เช็คของขวัญ 4,000 ในขั้นนี้นะครับใหญ่กว่าใหญ่กว่าใหญ่กว่าปั้งใหญ่กว่าแล้วนะครับเอาแล้วนะครับเอาละขั้นต่อไปคูณ2นะครับจาก
ใหญ่ครับ
ครับ
4,000 เป็น 8,000 ที่เลือกมานะครับเป็นขนาดปึ้งโอ้โห มาเริ่มเพิ่มเลย
เล็กครับ
เล็กกว่านะครับ
เล็ก
ถ้า
และในกรณีถ้าเกิดใหญ่เท่ากันเนี่ย
ใหญ่เท่ากันถือว่าไม่ได้นะครับ
เอาเล็กเล็ก
เล็กกว่านะครับ
เล็กครับเล็กอยู่แล้ว
ถ้าโชคไม่ดีก็คือเท่ากันนะครับ
เล็กอยู่แล้
เล็กอยู่แล้ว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 เล็ก
ว
เล็กจิ๋วเลยนะครับ
8,000 แล้วนะครับ
8,000 แล้วนะครับตอนนี้ 16,000 ที่เลือกมาครับเป็นจิ๋วเลย
ใหญ่อยู่แล้วใหญ่
โอ้โห ใหญ่กว่าอยู่แล้ว
ใหญ่
16,000 นะครับ 16,000 ปุ้งใหญ่กว่าแล้วนะครับ 32,000 โอ้ยมันไหมเนี่ย
มันเหลือเกิ
แหมเล่นกับเงินอะไรก็ดีไปหมด
น
16,000 แล้วจะก้าวไป 32,000 นะครับ
ที่เลือกมานะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้น 32,000 นะครับถ้าถูกได้ไป 32,000 ที่เลือกมาเป็นปุ้งจิ๋วอีกแล้วโอ้โห
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่กว่านะครับ
ใหญ่
ใหญ่กว่านะครับปุ้งใหญ่แล้วครับ ต่อไป
32,000 นะครับ
64,000 64,000 โอ้โหอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย ปุ้งจิ๋วอีกแล้ว
โอ้
ใหญ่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 กว่าปุ้ง
เย้
4,000แล้วนะครับอะไรกันเนี่ย และตอนนี้นะครับ เป็นใบสุดท้ายที่คุณโน้ตจะได้เล่นนะครับถ้าถูกในใบนี้นะครับรับถึง 128,000 บาท 100,000 กว่าบาทนะครับคุณโน้ตเช็คเงินสดเช็คเงินสด
128,000 บาทนะครับ
ปึ้งโอ้โห เล็กครับโอ้โห
เล็กอยู่แล้ว
โอ้ยไม่อยากเปิดเลยเปิดแต่ไม่
เล็กเล็ก
โอ้ยไม่อยากเปิดเลยโอ้ย โอ้โห เปิดด้านหน้าเลยนะครับ โอ้โห โอ้ยขอกอดเศรษฐีหน่อยนะ
ครับหน้าครบนะ
หน้าครบมาก เป็นยังไงปีนี้เป็นยังไงฮะดูหมอมาบ้างไหมฮะ
128,000 บาท
หมอดูบอกปีนี้ผมเป็นเจ้าเพศฮะอายุ35หมอบอกว่าถ้าใครเชิญมาเล่นเกมแล้วก็รีบมาเลยรับเยอะแกว่างั้นนะครับ
เอ๊ะพวกเราใครไปเชิญเข้ามาเนี่ย แม่
พี่ต้นครับพี่ต้น
<laughs> ครับคุณโน้ตนะครับเป็น คุณ เหนือเมฆกับผมมากมายผมแพ้คุณ
นิวโนตครับนิว
คุณเป็นดาวที่ลอยขึ้นไปถึงเมฆพูดปรูดไปเลยนะครับ
ครับ
อีกขั้นเดียวเนี่ยคุณผิดถ้าไม่งั้นนะคุณรับ เท่าไหร่เนี่ย
แค่นี้ก็พอแล้วครับพระท่านบอกว่าพอใจในสิ่งที่เราได้ครับ
และสิ่งที่คุณโน้ตพอใจในสิ่งที่ได้ไปนะครับก็คือเช็คของขวัญนะครับเป็นมูลค่าถึง 128,000 บาทนะครับ
ขอบคุณมาก
ต่อให้เหนือเมฆพลิกล็อก